คิตตี้ คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์เผยภาพแรกสามีอาการยังวิกฤต เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ คิตตี้ คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์นั้นก็ได้ออกมาอัปเดตอาการเอส กันตพงศ์เอาไว้ว่าพวกเราจะเดินไปด้วยกันที่รัก ฉันรู้ว่าหลายคนต้องการทราบเกี่ยวกับอาการของเอส และฉันต้องการอัปเดตว่าอาการของเขายังวิกฤตและแพทย์ขอให้เราดูวันต่อวัน ยังมีการทดสอบหลายอย่างที่ต้องทำเมื่ออาการของเขาดีขึ้น ฉันจะพยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนทั้งหมด เราแต่ต้องมีหวังและอธิษฐานต่อไป และล่าสุด คิตตี้ คริสติน่า หรือภรรยาของพระเอกดัง เอส กันตพงศ์นั้นก็ได้เผยภาพแรกสามี อาการยังวิกฤตขณะลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาล โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุว่า Waiting by your side every day for you to get better No matter how exhausted and tired and sometimes even bored we are. Valentina love her papa so much and is so strong to endure it. We love you so much. คอยอยู่เคียงข้างเธอทุกวันให้เธอดีขึ้นไม่ว่าเหนื่อยจะเหนื่อยบางทีก็เบื่อ วาเลนติน่ารักพ่อของเธอมากและเข้มแข็งที่จะอดทน เรารักคุณมาก ขณะที่คนในวงการและชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย